ขานลับสยามขอนำเสนอเรื่อง ชาวสยามคนแรกที่ได้รับนามสกุลอย่างเป็นทางการในแผ่นดินสยาม แต่เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องสวยงามเชิงสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรม เรื่องนี้คือจุดแตกหักของอัตลักษณ์ ความลับ และการจัดระเบียบตัวคนทั้งราชอาณาจักรแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน หลายร้อยปี คนไทยไม่มีนามสกุล ใช้เพียงชื่อโดดๆ อิน จัน มั่นคง แดง ดำ ขาว เขียว ชื่อซ้ำทั้งเมือง ใครๆ ใช้ได้เหมือนกัน จนกระทั่งสมัยรัชกาลที่ 5 เมื่อเริ่มมีระบบไปรษณีย์เกิดขึ้น ความเละ ความปนกันของชื่อทำให้รัฐถึงขั้นส่งจดหมายไม่ได้ เขาไม่รู้ว่าแดงไหนคือแดงไหน ดำไหนคือดำไหน ถึงขั้นออกประกาศ เจ้าเมืองเจ้าหน้าที่ต้องลงพื้นที่บ้านต่อบ้าน ขอระบุชื่อบิดาและอาชีพประกอบ เพื่อแยกคนออกจากกัน เหตุการณ์เหล่านี้สะท้อนว่า สยามไม่มีตัวบุคคลที่ถูกสร้างระบุตัวตนชัดเจน ไม่มีระบบที่จะปักหมุดลงไปว่า นี่คือคนคนนี้จริงๆ จนกระทั่งมาถึงรัชกาลที่ 6 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงประกาศพระราชบัญญัตินามสกุล วันที่ 22 มีนาคม พ.ศ. 2455 และเริ่มใช้จริง 1 กรกฎาคม พ.ศ. 2456 เพื่อให้ประชาชนทั้งสยามต้องมีนามสกุลเป็นครั้งแรกของประวัติศาสตร์ และในบรรยากาศอึมครึมของวังหลวง ความเคลื่อนไหวของอำนาจ ชนชั้นนำ ความตื่นตัว ความกลัว ความไม่ไว้วางใจที่เกิดพร้อมกัน พระองค์ได้เลือกคนแรกที่จะเป็นสกุลหมายเลขหนึ่งของแผ่นดินสยาม ชื่อของชายผู้นั้นคือ เจ้าพระยายมราช ปั้น สุขุม ข้าราชการสำคัญผู้มีบทบาทสูงในราชสำนักยุคนั้น และนามสกุลที่พระองค์มอบให้คือ สุขุม นามสกุลแรกสุดที่ถูกจารึกในประวัติศาสตร์สยาม คนทั้งแผ่นดินเริ่มมีตระกูลผ่านเหตุการณ์นี้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์จริง ไม่ใช่ด้วยธรรมเนียม ไม่ใช่ความเชื่อแบบโบราณ แต่เป็นคำสั่ง ลายลักษณ์อักษร กฎหมาย และอำนาจสูงสุดแห่งราชบัลลังก์ ต่อมาพระองค์ได้พระราชทานนามสกุลทั้งหมด 6,432 นามสกุล ถูกบันทึกอยู่ในทะเบียนนามสกุล แต่ในบันทึกเล่มนั้นยังมีบางชื่อที่ถูกขีด ถูกลบ ถูกแตะออกไปอย่างไร้คำอธิบาย บางชื่อเหมือนไม่เคยมีตัวตนอยู่เลย และในรายชื่อทั้งหมด รายชื่อแรกคือ สุขุม ของเจ้าพระยายมราช ปั้น สุขุม เป็นรอยหมึกเริ่มต้นที่เปลี่ยนระบบตัวตนของมนุษย์ในสยามทั้งชาติ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชม หากท่านชื่นชอบแนวทางเล่าเช่นนี้ ติดตามช่องขานลับสยามไว้ด้วยนะครับ